สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง V2 วิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2566 วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยเราจะมาวิเคราะห์กันทั้งหมด 4 คู่สำหรับใครที่ยังหาที่ลงอยู่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับที่จะเตะกันเวลา 2 ทุ่มจะเป็นการเจอกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านเวสต์แฮมตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 ของตารางมี 24 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาอยู่อันดับที่ 20 ของตารางมี 23 คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ก่อนหน้านี้ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมากัน เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันครับที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกันด้วยการเก็บชัยไป 2 นัด จบด้วยการเสมอไป 2 นัด และเป็นทางเวสต์แฮมที่เอาชนะไปได้ 1 นัด แล้วมาต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮมนั้นพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันนั้นพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันครับ แล้วมาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมของผู้จัดการทีมเดวิดมอยสำหรับความพร้อมของวันนี้ พวกเขาต้องรอเช็คความฟิตของลูคัส ฟาเบียนสกี้กับมิคาเอล อันโตนิโอสองแข้งว่าจะพร้อมลงสนามในวันนี้ไหม คาดว่าวันนี้มอยเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีแดนนี่ อิงออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้จาร์ลอดโบเวน ลูคาส ปาเตกา กับซาอิกเบนลามาเป็น 3 ประสานกลางลุกวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันของผู้จัดการทีมรูเบนเซเยสสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงเตะวันนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานวาเลนติโน ลิฟลาเมนโต ควอนลาริออส กับอาเมล เบลาคอปชาร์ก 3 แข้งที่อยู่ระหว่างการพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้เซเยสเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีปอโนอูอาชู ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้ทีโอวาคอต กาลอส อัลกาลาส กับคามาดีน ซูเลมานาเป็น 3 ประสานคอยสนับราคาบางคนนี้เปิดไปที่เวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูก ทางโกเล็กมองว่าเจ้าบ้านเวสต์แฮมสถิติที่เคยเจอกันมา 10 นัดหลังสุดในบ้านของเวสต์แฮมสกอร์เกิน 3 ลูกเสมอ ดูแล้วนัดนี้อยู่ต่อเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับไม่เสียหายอะไร นัดนี้ขอเลือกเชียร์เวสต์แฮมเจ้าบ้านไปเลยครับ ไม่ได้ครึ่งก็รับเต็มครับวันนี้ แล้วมากันที่คู่ที่ 2 ครับที่จะเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่ง จะเป็นการเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนิวคาสเซิลตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 5 ของตารางมี 47 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนแมนยูนั้นพวกเขาอยู่อันดับ 3 ของตารางมี 50 คะแนน แล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมากัน เป็นทางแมนยูที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกันด้วยการเก็บชัยไป 3 นัด จบด้วยการเสมอไปอีก 2 นัด แล้วมาต่อกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนิวนั้น พวกเขาชนะ 2 และแพ้ไป 3 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันครับ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลของผู้จัดการทีมเอ็ดดี้ฮาวสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ พวกเขาจะไม่มีมิเกล อาเมลอน กับเอมิล คลาฟสองแข้งที่อยู่ระหว่างพักฟื้นทั้งคู่ คาดว่าวันนี้ฮาวเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีจาคอบเมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ อิซัก อาลองแซงแม็กซิแมง เป็น3ประสานในแดนหน้า และใช้บรูโน่ กิมาไลท์ ชอน ลอฟสตาฟ กับโจเซฟ วิลล็อก คุมจังหวะในแดนกลางวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานคาเซมิโลที่ค้างโทษแบนอยู่เดิมก่อนหน้านี้ และกานาโช ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับคริสเตียน อิเล็กเซนเหล่าบรรดาแข้งที่อยู่ระหว่างพักฟื้นร่างกายทั้งหมด คาดว่าวันนี้เทนฮากเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีวอลเวคอร์สออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้แอนโทนี บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด คอยซัพพอร์ตสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลัง ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ราคาเสมอทางโกเล้งมองว่า แมนยูฟอร์มดีขนาดนี้แต่ราคาเปิดมาแค่เสมอดูแล้วเกมนี้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับ 21 เกมในบ้านของพวกเขานิวคาสเซิลไม่แพ้ใครถึง 19 เกม นัดนี้เลยขอเลือกแนะนำให้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลไปเลยครับ อาจมีพลิกล็อกให้เห็น เรามากันที่คู่ที่ 3 ครับที่จะเตะกันเวลาตี 1:45 จะเป็นการเจอกันระหว่างนาโปลีเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานเจ้าบ้านนาโปลีตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 1 ของตารางมี 71 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือน AC นั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมี 48 คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาเป็นทางเจ้าบ้านนาโปลีครับที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกัน โดยการเก็บชัยไปได้ 3 นัดส่วนอีก 2 นัดเป็น AC ที่สามารถเก็บชัยไปได้เรามาต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนาโปลีพวกเขาชนะ 4 และแพ้ไป 1 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือน AC มิลานนั้น พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัด เรามาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันครับเรามาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีของผู้จัดการทีมลูซาโน สปาเลติสำหรับความพร้อมก่อนเกมวันนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อของบาตอส เบเลเซสกี้ ดิเอโก เดโม เตอร์โอซิมเฮนที่ได้รับบาดเจ็บจะหมดสิทธิ์ใช้งานในวันนี้คาดว่าวันนี้สปาเลติเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีเออร์วิง โลซาน่า โจวานนี่ ซิมาโอเน่ ควิชา คารัสเคเลีย เป็น3ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์วันนี้และใช้อังเดฟลอง ออกินซา สตานิสลาฟ โลบองกา เอลิฟ เอลมาส คุมจังหวะในแดนกลาง ส่วนทางด้านทีม AC มิลานของผู้จัดการทีม สเตฟานโน ปิโอลีสำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานสลาตัน อิบราฮิโมวิก ปีแอร์ คาลูลูสองแข้งที่อยู่ระหว่างการพักฟื้นทั้งหมด คาดว่าวันนี้ปิโอลีเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีโอลิเวเย่ ชิลูออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้ลาฟาเอล เลอาว กับบราฮิม ดิอาส และอเล็กซิส เซเลแม็กสเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมลุกจากแดนกลางในวันนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่นาโปลีต่อไปที่ราคาครึ่งลูก ทางโกเล้งมองว่า นาโปลีใน 23 เกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง 21 เกม และ 11 เกมหลังสุดที่ได้ลงเตะ พวกเขายิงไปได้อย่างน้อย 2 ประตูขึ้นไปถึง 10 นัดหลังสุดเลยทีเดียว นัดนี้เลยขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านนาโปลีดีกว่าครับ มี 3 แต้มได้เห็นแน่นอน และเราก็มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันกันแล้วนะครับ จะเตะกันเวลาตี 2จะเป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 3 ของตารางมี 51 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนเบติสนั้น พวกเขาอยู่อันดับ 5 ของตารางมี 45 คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมากัน เป็นทางแอตมาดริดที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกัน เก็บชัยไปได้ถึง 4 นัด และจบด้วยการเสมอไป 1 นัด แล้วมาต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านแอตมาดริดนั้น พวกเขาชนะ 4 และเสมอไป 1 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนเบติสนั้น พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านแอตมาดริดของผู้จัดการทีมดิเอโกซิโมเน่สำหรับความพร้อมของเกมวันนี้ พวกเขาจะไม่มีชื่อของเลนันโดกับเมฟิสเดปายสองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บและอยู่ระหว่างพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้ซิเมโอเน่น่าจะจัดทัพในระบบ 3-5-2 โดยจะส่งอองตวนกริสมันกับอาบาโลโมลาตาออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าคู่ในวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนเบติสของผู้จัดการทีมมานูเอล เปเยกินีสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานนาบีเฟอร์เกีย ควอนครูส กับหลุยส์ฟิลิเป้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่และยังไม่หายดี ส่วนทางด้านของเซอร์คิโอกานาเลส ก็จะเจอโทษแบนหมดสิทธิ์ที่จะลงช่วยทีมในวันนี้ คาดว่าวันนี้เปเยกินีเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีบอสซา อิกาเซียสออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้ควนกินโรดี้ กับควนมี่ช่วยกันสนับสนุนเกมลุกในวันนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่แอตมาดริดต่อไปที่ราคา 1 ลูก ทางโกเล้งมองว่า 11 เกมที่เจ้าบ้านแอตมาดริดลงเตะกับเบติส พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ไปถึง 10 นัดที่ผ่านมา นัดนี้ดูแล้วเจ้าบ้านแอตมาดริดมีโอกาสมากกว่าที่จะเก็บ 3 แต้มในบ้านของตัวเองได้ นัดนี้เลยขอเลือกเชียร์ฝั่งแอตมาดริดดีกว่าครับ รอลุ้นเม็ด 2 ได้เลย สรุปวันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเซาแฮมป์ตันเลือกเชียร์เวสต์แฮมไปที่ราคาต่อครึ่งควบลูก นิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดเลือกเชียร์นิวคาสเซิลไปที่ราคาเสมอ นาโปลีเอซีมิลานเลือกเชียร์นาโปลีไปที่ราคาต่อครึ่งลูกแอตเลติโกมาดริดเรอัลเบติสเลือกเชียร์แอตมาดริดไปที่ราคาต่อ 1 ลูกสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของโกเล้ง V2 ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากทางโกเล้ง V2 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ